นี่600 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาไปลองตีดูนะหมุนเนียนกว่าเดิมเยอะเลยครับ มาครับนะวันนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับ พอดีไปได้แขนแต่งของ Weebass มานะตัวนี้ราคา600เองนะครับ ถูกๆนะ ผมก็ยังไม่ได้แกะดูว่ามันเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมจะแกะเลยนะ เปลี่ยนกันง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องอะไรมากนะ เดี๋ยวดูคุณภาพครับ ก็เป็นแขนแต่งที่ผมว่าก็มีแบรนด์มียี่ห้อแล้วก็ ค่อนข้างจะเชื่อถือได้หน่อย ที่สำคัญราคามันถูกด้วยนะครับประมาณ600 บาทนะ ดูหนอบนะครับ ลื่นนะหนอบนะ ผมไม่ แน่ใจว่ามันมีลูกปืนหรือเปล่านะครับ แต่มันก็โอ้มันหมุนลื่นเหมือนกันนะครับเนี่ยดูดิทุกคน นะ600 บาทนะครับผมจะมาเปลี่ยนให้เจ้า Curado DC นะผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับว่าเป็นแขนอลูมิเนียมหรือว่าเป็น พลาสติกนะเพราะมันก็มีน้ำหนักน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับเนี่ย มีน้ำหนักแล้วก็แข็งด้วยนะครับ เนี่ย โอ้หมุนลื่นๆอยู่นะน่าจะมีลูกปืนนะครับ สิ่งที่แถมมาก็มีนี่ตัวกันคายนะครับแล้วก็มีน็อต ก็มี2เกลียวนะครับน่าจะสำหรับชิมาโน่ไดว่าแล้วก็อาบูนะมี4ตัวเลยนะ เนี่ยครับน็อตมี4ตัวแล้วก็จะมีบูท นี่นะครับมันจะมีบูทนี่นะบูทอันนี้นะ โอเค ผมว่าแขนเดิมคูราโดมัน ดูไม่ค่อยจะเหมาะสมกับราคาเท่าไหร่นะ <laughs> เป็นบูทนะครับเป็นบูทธรรมดาธรรมดานี่แหละ มันไม่ค่อยลื่นไม่ค่อย smooth นะแล้วก็ไม่ค่อยสวยนะผมว่านะ โอเคนี่ก็น็อตเบอร์10นะครับ แค่นี้แล้วก็มือหมุนออก เดี๋ยวมือประคองกดสตาร์เด็กไว้นะครับมันจะมีสปริงนะ ถ้าไม่กดไว้เนี่ยมันจะเด้งนะครับ เดี๋ยวลองใส่ก่อนว่าใส่ได้ไหม โอเคนะครับชิมาโน่ ต้องใส่บูทนะ บูทอยู่ไหนนะ บูทเขามีแถมมาให้นะครับ แสดงว่าในซองนี้น่าจะเป็นของชิมาโน่นะ ในเมื่อเขาใส่เป็นชุดเดียวกันมาอย่างนี้นะครับ สภาพไม่ชัดขออภัยด้วยนะครับแสงไม่ค่อยพอนะตอนเย็นเดี๋ยวผมจะไปตกปลาต่อนะครับ นี่นะเขาจะมีบูทให้นะครับเราก็ใส่เข้าไปนะ มันจะค่อนข้างแน่นนะครับ ทำมาพอดีหน่อยนะก็ใส่พอดีมากเลยนะครับเนี่ย โอเคใส่บูทแล้วก็เอาแขน ประกบใส่เข้าไปนะครับ โอเค นี่สวยงาม จากนั้นก็ เดี๋ยวดูหัวน็อตนะครับเราจะค่อยๆหมุนนะอย่าไปฝืนเกลียวมันนะครับ ก็เลือกดูว่าอันไหนมันเข้าได้แบบไม่ต้องฝืนนะ อันนี้มัน เข้าไม่ได้แฮะ อันนี้ล่ะ ก็มีแถมหัวน็อตมาให้4ตัวอันนี้เข้าได้นะครับแบบไม่ฝืนเลยนะหมุนเข้าง่ายๆเลยนะนี่ โอเค ขันนิดนึง พอตึงๆนะครับ สังเกตนะครับมาร์กเหลี่ยมน็อตตรงกับรูเนี่ยมันจะ ทำให้ ขันเข้ารูน็อตได้พอดีนะครับ จากนั้นก็ โอเคปล่อยได้แล้วนะ สวยงามนะครับ โอเค เอานี้ออกไปก่อน นี่ ยังไม่ออกอีก นี่โอเคครับก็ใส่ตัว กันคลายนะครับ ผมเห็นมีนะหลายท่านซื้อไปใช้อยู่นะครับ ฝั่งไหนวะเนี่ยใส่ฝั่งนี้ พอดีไหมอ่ะ ไม่พอดีต้องขันเข้าอีกหน่อยนึงครับ มันไม่พอดีรูนะ นิดนึง ให้รูมันตรงพอดีนะครับนี่รูน็อตนะ ได้หรือยังโอเคครับอย่างนี้นี่นะ ให้รูมันตรงๆนะครับเกลียวมันจะได้ไม่เสียนะ เปลี่ยนเองง่ายๆครับราคาไม่แพงด้วยนะ สำหรับสายที่อยากมีแต่งบ้าง อันนี้ก็พอตึงๆนิดนึงครับโอเคอย่าไปฝืนมันมากนะ เรียบร้อยครับ สวยๆเลยนะ เนี่ยหนอบหมุนลื่นด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาไปลองตีดูนะ จะดูฟีลลิ่งการหมุนเทียบกับอันเดิมนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ นี่ สวยๆนะครับนะ600 บาท ของมียี่ห้อเลยนะไม่ใช่ของจีนก๊อกแก๊กนะ โอเคฮะเดี๋ยวผมจะไปลองตีดูนะครับ เดี๋ยวไปดูฟีลลิ่งแล้วก็ประกบคันดูว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับ นี่นะ สวยๆสวยๆนะ เข้ากับสีลอกเลย600นะครับเนี่ย งานประกอบอะไรก็ทำมาดีนะครับ หนอบก็หมุนลื่นนะ สวยๆ โอ้หมุนเนียนกว่าเดิมเยอะเลยครับ หมุนเนียนกว่าแขนเดิมเยอะเลย ฮะ ที่แรกผมคิดว่าไอ้หนอบแบบนี้มันจะจับไม่ถนัดนะครับ มันดูเล็กๆอ่ะ <laughs> แต่พอมาใช้จริงก็มันจับง่ายนะครับจับง่ายกว่าอันใหญ่อีกอ่ะ สวยๆสวยๆครับนะ ราคา600นะของ Weebass นะครับเป็นร้านค้าทางการด้วยนะ ใครอยากเอาไว้แต่งรอก ฮะมีงบน้อยหน่อยก็นี่ฮะ สวยนะผมว่าก็สวยเลยนะเนี่ย ใส่ได้ทั้ง ชิมาโน่นะครับชิมาโน่เขาจะมีบูทให้นะ แล้วก็ไดว่า อาบูกาเซียนะครับที่เขาเขียนไว้นะที่ใส่ได้นะ ก็เห็นของเริ่มหมดบ้างแล้วนะครับ ก็ลองเข้าไปส่องไปดูนะครับเผื่อใครอยากจะ ได้มาแต่งสวยๆนะ แล้วก็ฟีลลิ่งการหมุนมันก็ เนียนเนียนกว่าของเดิมที่ติดมาเยอะเลย ได้ความรู้สึกในการตกปลาแบบ นะ รู้สึกดีและสนุกขึ้นนะครับ สวยด้วยนะ